น้องปายเขาก็ได้ไปทำบุญมานะทุกคนวันนี้ค่ะ เห็นไหมที่หน้าผากนางติดทองอ่ะ เอ็นดู น่ารักมาก เธอก็นั่งสองแถวชม บรรยากาศเชียงใหม่ค่ะ ดู happy มีความสุขบรรยากาศดีแล้วด้วยแหละทุกคนมันไม่ร้อนไหม บุ๋มว่านะมันบรรยากาศมันน่าจะสบายสบายอะค่ะ ก็ไปกับพี่ๆวง On The Last อะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันสนุกสนานณตอนที่เธอนั่งรถไปธนดลก็ลงคลิปไง ก็ลงคลิปที่เกือบตุยอ่ะ พออีหลาเนี่ยแหละอีหลาเกือบถีบลงจากรถไงไปเรียกเขาอีหลาไง <laughs> ดีนะที่ซอยตันอยู่ด้วย ซอยตันก็ยังเกือบเอาไม่อยู่อ่ะอีหลาจะจัดการเป็นไงล่ะ น้องน่ารักมากปายน่ารักมาก เอ็นดูดูสิเรายังว่าเขาน่ารักเลยธนดลเกือบตุย เอ็นดูอ่ะไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี เรียกพี่เบสจ้ะคุณนายแม่คุณนายแม่นั่งหน้ารถเนาะ คุณนายน่ารัก แสบไปโอดิโอ
เหมือนรถแดงขอนแก่นด้วยป่ะนะ ไม่ครับหลังคาต่ำกว่าครับ
ราคาต่ำ
หลังคาต่ำ ราคารถแดงเชียงใหม่ต่ำกว่าครับ
ยืนข้างในมาได้ขอนแก่นยืนได้เลย เล่นมาลากเลยสมัยเรียน
เอ็นดูพ่อโอ่งนะแล้วแกให้แกขับคนเดียวครับ
ขับแบบ introvert มีกระเป๋าหน้ารถนะครับ
เออ
เสร็จแล้วพอถึงแล้วจ่ายคนละ30 บาทครับ เมียเจ๊เขานั่งอยู่ข้างหน้า
เบียร์
ไม่แล้วอาเจ๊นั่ง
อ๋อเจ๊เขานั่งหน้าใช่ไหม
เจ๊เขานั่งหน้าครับเขากระเป๋าคู่ใจของเขา
อาเจ๊
เจ๊เจ๊ นั่นแหละ
เจ๊ อาเจ๊อาเจ๊
เอา แซงไปแล้ว
รถ FC แซงเราไปแล้วคันขาว
เลี้ยงเบียร์หนึ่งลังจ้าปนาแม่อ้อยปลาจีนขอบคุณครับ
จ้า
เลี้ยงเบียร์ปลา
โอ้ ขนาดซ้ำนี่กับซ้ำนี่เอาได้เบียร์ลังหนึ่งหมดเนาะ
ก็จะเข้าไปแล้วแบบย้อนจะให้ปลากันปลาละล่อนนั่งรถแดงไปนั่งกันเลยเนาะ เอาเบียร์ขึ้นรถเลยเบิร์เลย
เอาอยู่บอก มาจากไหนเนี่ย มาจากไหน มาเนี่ยมาจากไหน
มาใส่
ไปถึงแบบ ไปเชียงใหม่ไปจากไหน
มาเชียงใหม่รถโดยสาร
โอ้ย
ปิดร้านเลย
เออ
ปิดร้านอยู่ปิด
ร้านอยู่บอกพี่จะมือปะเนี่ย
ปิดร้าน
เออมีคนเผาร้านอยู่ปะเนี่ย
ฮะ
มีคนเผาร้านอยู่บอก
พอปิดร้าน
โอ้ปิดร้าน
คนละร้าน
มากไรวะ
เออหลับอยู่
บอกคือไงยังไงอ่ะดิ
มึงอย่าไปกินเมดละ
แล้วเจ้าอนุญาตไหม
แมน เราให้การพิเศษเขาด้วยน่ะ
ไออนุญาตให้เขาก็มา
รู้แล้ว ว่ารู้แล้วนึกว่าเขาว่าไง นั่นแหละ
เอาเจ้าเพื่อนอนุญาตเขาต้องสั้น
เดี๋ยวไว้
เปลี่ยนไป
อ่านคอมเมนต์นะครับ
เอาละ ฮัลโหลขอเสียงบ่าวเสื้อขาวฮัลโหลฮัลโหลพี่เอกพี่เอกพี่เอกมีคนเรียกพี่เอก แม่อ้อยปลากิน กินจิ้นควาย จิ้นควาย นึ่ง อะไรฮะแม่
ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
กินนึ่งควาย
ชิ้นหนึ่งน้ำพริกขา ไปเห็นนุกลงคลิปหรือยังปะนะคลิปอย่างนอกอะ
คืออะไร
คลิปอะไรครับ
โอ้ที่ผมกระโดดเตะมันบอกว่า
คลิปอะไร
น่าจะกระโดดเตะ
ตะแกรง
ตะแกรงข้างในเนี่ยโอ้เป็นโดยย่างหมูกันละ
โอ้ยใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อแรงแรงเด้อ
ชุดหม้อห้อมเจ้า
ชุดหม้อห้อม
แมน
มันจุดเหนืออยู่บ่ครับมันจุดพยาบาล ชุดหม้อห้อม
ชุดหม้อห้อมใส่ตอนเลี้ยน
ใส่ทุกวันศุกร์
ใส่ทุกวันศุกร์
เขาเจ้าชุดหมอห้อมมันเป็นของเหนือหรอวะ
มันเป็นฝาพื้นบ้านมั้ง
ผ้าพื้นบ้าน
ใส่สลับกันกับเสื้อเหลืองดอกคูณนะ
แอน แอน เสื้อหมอห้อม
อันซุ่มหอยอันช่วงมัธยมซุ่มหอยได้ใส่หวัดเทียงกันไอ้
ในตอตอ นุกลงคลิปคนเมาในตอตอ ป๋าสันจะแต่งเป็นหนุ่มดอยเต่าไหม
เพลงในหนุ่มดอยเต่า หนุ่มด้วยเต่า ดอยมันโต
ดอยมันเต่า ดอยมันเต่าแม่นเยอะ
ตอนนี้เขาก็เป็นหนุ่มบ้านเต่า
หนุ่มบ้านเต่า
หนุ่มบ้าน